ต่อไปเรารู้เรื่องของการเงินรายรับรายได้ จากที่ว่ามีเรื่องการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะตำแหน่งเรื่องรายรับได้เป็นไพ่ราชาถ้วยบ่งบอกว่าจะมีนายทุนน่ะเหมือนคุณกำลังเจรจาพูดคุยเรื่องการเงินใดๆกับใครไว้จะมีคนมาอุปถัมภ์ support คุณให้ช่องทางลู่ทางบางอย่างในเรื่องของรายรับและรายได้ที่โดดเด่นและมาแบบเหนือความคาดหมายไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ไม่คิดมาก่อนว่าจะสนับสนุนคุณก็จะได้รับหรืออาจจะหมายถึงโชคลาภลาภลอยจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือจากคนที่เราใกล้ชิดคนที่คอยห่วงใยกันก็ได้เรียกว่าดวงการเงินคิดปรารถนาเรื่องใดมีความสำเร็จมาแบบฉับพลันโชคลาภลาภลอยการเงินก็ดีเจรจาเรื่องการเงินก็มีคนยื่นโอกาสลู่ทางอะไรใหม่ๆให้เราเสมอเตรียมพร้อมให้ดีค่ะดวงการเงินก็เปิดทางเช่นกันจะมีการเงินเข้ามาหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องจากการวิ่งเต้นจากการพูดคุยจากการเจรจาแต่ก็มีรายจ่ายนะอาจารย์มองว่าเหมือนจะเป็นเงินที่เข้ามาเหมือนเงินหมุนก็ได้นะคะคุณได้รับมาเป็นเงินก้อนแต่เงินก้อนนี้คุณก็ต้องไปจัดสรรในเรื่องต่างๆไปจ่ายตรงนั้นไปจ่ายตรงนี้เพื่อให้เรื่องงานเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่เกิดความคล่องตัวลื่นไหลหรือนำเงินไปปรับแก้ไขปัญหาที่อยู่ในใจปัญหาก่อนหน้านี้ปัญหาที่ค้างคามานานก็ได้ถึงเวลาที่เราต้องไปจ่ายไปแก้ไขไปอุดรอยรั่วต่างๆโดยใช้เงินที่มันสะพัดในช่วงนี้แหละค่ะไปจัดการแก้ไขอะไรที่เราเคยกังวลอยู่มันระวังมันจะกลับมาอีกรอบนะในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของปัญหาต่างๆก็เรียกได้ว่าถึงเวลาต้องปรับต้องอุดรอยรั่วต้องแก้ไขก็ต้องทำนะคะเพราะเดอะซันมาแปะแม่ท้ามาคือมันอาจจะพลิกสถานการณ์กลายเป็นเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินที่มีความมั่นคงและถาวรอย่างชัดเจนแบบก้าวกระโดดก็ได้แต่ต้องกลับไปอุดรอยรั่วไปปรับเปลี่ยนวิธีการไปเพิ่มเติมอะไรบางอย่างนิดนึงนะดวงการงานดวงการเงินชาวราศีธนูดวงชะตาเปิดทางค่ะมีโชคลาภการเงินมีความสำเร็จหรือจะมาในรูปแบบของความฝันก็ได้นะเรียกได้ว่าการเงินก็ดวงเปิดทางทีเดียวค่ะและนี่คือชะตาการเงินนะคะ รายรับรายได้ของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีแรกปี 2569 ค่ะ
ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะจะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงามและมีสีสันที่สดใสมีจำนวนถึง99ใบค่ะหน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะจะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อยที่สำคัญนะคะมีอีบุ๊กค่ะที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพรายละเอียดต่างๆหรือความหมายต่างๆรวมทั้งมีคำทำนายด้านการงานการเงินความรักและคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง99ใบค่ะ